ในส่วนการเสนอญัตติจะมีความชัดเจนวันนี้ไหมครับในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์
ความจริงเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์มีความชัดเจนมาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ตอน เข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐนะครับเพราะว่าได้กำหนดเป็นเงื่อนไขเมื่อได้รับเชิญจากพรรคพลังประชารัฐให้ไปร่วมรัฐบาลว่า1ใน3เงื่อนไขนั้น ถ้าประชาธิปัตย์จะเข้าร่วมรัฐบาลก็จะต้องมีการกำหนดเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญไว้เป็นนโยบายของรัฐบาล ซึ่งพรรคพลังประชารัฐก็ได้สนองตอบ และก็ได้มีการแถลงเป็นนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภาไว้ชัดเจนว่าจะสนับสนุนให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และความชัดเจนอีกประเด็นหนึ่งของประชาธิปัตย์ก็คือว่า ได้กำหนด ลึกลงไปถึงขั้นว่าอย่างน้อยที่สุดก็จะต้องแก้ไขในมาตรา 256 ซึ่งเป็นบทที่ว่าด้วยกระบวนการวิธีการในการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งระบุขั้นตอนกระบวนการไว้ทำให้การแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยทำได้ยากมากผิดกับรัฐธรรมนูญฉบับก่อนๆที่เคยผ่านมาเพราะรัฐธรรมนูญในอดีตถ้าจะแก้รัฐธรรมนูญก็อาศัยเสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่งของที่ประชุมร่วมรัฐสภาก็สามารถแก้ไขได้แล้วแต่ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้กำหนดเงื่อนไขเพิ่มเติมว่านอกจากเกินกว่ากึ่งหนึ่งแล้วยังจะต้องมีเสียงฝ่ายค้านไม่น้อยกว่า20%และต้องมีเสียงของวุฒิสมาชิกไม่น้อยกว่า1ใน3รวมทั้งต้องเอาไปทำประชามติด้วยในบางประเด็นและสุดท้ายก่อนนำขึ้นทูลเกล้า ยังสามารถท้วงติงได้อีกเพราะฉะนั้นขั้นตอนกระบวนการเหล่านี้จึงทำให้การแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นไปได้ยากแล้วหลายฝ่ายก็ห่วงว่าสุดท้าย จะกลายเป็นนำไปสู่การฉีกรัฐธรรมนูญอีก เพราะว่าแก้ไม่ได้การแก้มาตรา 256 จึงเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นเป็นอย่างน้อย แต่สำหรับประชาธิปัตย์ถ้ามีประเด็นใดก็ตามที่นำไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้น ประชาธิปัตย์ก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนนะครับแต่ว่าโดยเหตุที่การแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้น จำเป็นต้อง มีเสียงไม่น้อยกว่า1ใน5ในการยื่นญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งพรรคประชาธิปัตย์มีไม่ถึง1ใน5ก็คือต้อง100เสียงขึ้นไปประชาธิปัตย์มีแค่52เพราะฉะนั้น ประชาธิปัตย์จะเสนอญัตติแก้รัฐธรรมนูญโดยลำพังไม่ได้จำเป็นต้องร่วมมือกับเพื่อนสมาชิกท่านอื่นๆเพราะนั้นแนวทางของประชาธิปัตย์ก็คือว่าจะต้องมีการหารือกันในระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันซึ่งเราร่วมรัฐบาลกันอยู่แล้วก็มีนโยบายที่ชัดเจนแถลงต่อสภาแล้วว่าจะแก้รัฐธรรมนูญว่าจะดำเนินการในลักษณะในรูปแบบไหนอย่างไรนะครับโดยมอบให้วิป เป็นผู้ไปประสานงานกับวิปรัฐบาลในการที่จะดำเนินการต่อไปนะครับที่สำคัญก็คือว่าประชาธิปัตย์ไม่ประสงค์จะขัดแย้งกับใคร หรือฝ่ายใดในเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าการแก้รัฐธรรมนูญ จะสำเร็จได้เนี่ยสำเร็จได้จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือของทุกฝ่ายและประชาธิปัตย์ต้องการเห็นความสำเร็จและผลสำเร็จเกิดขึ้นจริงสามารถแก้ได้จริงนะครับความร่วมมือทุกฝ่ายที่จำเป็นก็คือไม่ว่าจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันหรือ ฝ่ายค้านแม้กระทั่งวุฒิสมาชิกรวมทั้งพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศถ้าจำเป็นต้องไปทำประชามติเป็นต้นเพราะนั้น ความสำเร็จจะเกิดได้ต้องอาศัยความร่วมมือประชาธิปัตย์เข้าใจประเด็นนี้ดีนะครับเพราะนั้นจึงเป็นที่มาที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ว่าประชาธิปัตย์ไม่ประสงค์จะขัดแย้งกับฝ่ายใดในเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนอกจากจะเป็นตัวเล็กๆตัวหนึ่งหรือฟันเฟืองเล็กๆกลไกหนึ่งในการที่จะช่วยในการที่จะหลอมรวม ความเป็นหนึ่งเดียวเพื่อนำไปสู่การแก้รัฐธรรมนูญที่ประสบความสำเร็จจริงให้เกิดขึ้นนะครับ
ส่วนพรรคประชาธิปัตย์เชื่อมั่นพรรคพลังประชารัฐในฐานะแกนนำว่าจะมาช่วยเนี่ย
ได้คุยกันตั้งแต่ต้นตอนเป็นเงื่อนไขร่วมรัฐบาลแล้วครับผมไม่คิดว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากนี้นะครับแล้วก็เมื่อวาน ได้หยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาคุยกับนายกรัฐมนตรีด้วย ท่านก็ ไม่ปฏิเสธและก็บอกว่าก็พร้อมที่จะสนับสนุนเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะบรรจุไว้เป็นนโยบายรัฐบาลอยู่แล้วนะครับส่วนรายละเอียดก็เป็นเรื่องที่จะต้องไปคุยกันต่อไป
คือหมายความว่าถ้าเกิดมีการเสนอญัตติเนี่ยก็จะเป็นญัตติของรัฐบาลเลยใช่ไหม
ผมตอบล่วงหน้าไม่ได้แต่ว่าต้องขอให้วิปเนี่ย ไปคุยกันเสียก่อนในส่วนวิปรัฐบาลแต่ประชาธิปัตย์เสนอพรรคเดียวไม่ได้เพราะเสียงไม่พอแต่ว่าถ้าใจผมเนี่ยผมคิดว่าถ้าเสนอในนามพรรคร่วมรัฐบาลได้ก็จะเป็นเรื่องดี นะครับ
เห็นฝ่ายค้านเขาเสนอว่า ส่งแนวทางให้มีการตั้ง สภาร่างขึ้นมา ในส่วนของประชาธิปัตย์มองเรื่องนี้
อันนั้นเป็นรายละเอียดที่ขอให้ไปมีการหารือกันเสียก่อนนะครับแต่หลักของประชาธิปัตย์ก็คืออะไรก็ตามที่นำไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้นเนี่ยประชาธิปัตย์พร้อมที่จะให้การสนับสนุนนะครับขอบคุณครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ